ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ตั๊ก บงกชทนไม่ไหวโผล่ตอกกลับแทบจุกหลังชาวเน็ตแขวะแรงปฏิเสธบทนางเอก เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรสำหรับนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ตั๊ก บงกชเบญจรงคกุลที่ตัดสินใจเข้าสู่วงการบันเทิงเพราะต้องการที่จะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ผลงานสร้างชื่อได้รับเป็นบทอีสาในภาพยนตร์ย้อนยุคเรื่องบางระจันต่อมามีผลงานภาพยนตร์เรื่องขุนแผนแล้วมาพลิกบทบาทเป็นสมทรงในเรื่องไอ้ฟักเรียกได้ว่าโด่งดังมากในยุคนั้นต่อมาสาวตั๊กได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงเมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จู่ๆก็ได้ประกาศแต่งงานกับเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลประธานบริษัทดีแท็กซึ่งมีอายุมากกว่าหลายปีและมีน้องข้าวหอมเป็นโซ่ทองคล้องใจกลายเป็นคุณนายหมื่นล้านไปปริยาย ล่าสุดสาวตั๊ก บงกชก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายติดดินหันมาสนใจการปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเองจริงจังถึงขั้นเปลี่ยนสวนหลังบ้านเป็นแปลงผักปลูกหลายชนิดยันเพาะเห็ดไว้ทำอาหารที่สำคัญลงมือปลูกเองทุกขั้นตอนชนิดไม่กลัวเลอะกลัวเปื้อน ซึ่งสาวตั๊กภูมิใจและมีความสุขมากที่เห็นพืชผักเจริญงอกงามทั้งยังบอกเหตุผลที่ลุกขึ้นมาปลูกผักว่านอกจากจะได้กินผักปลอดสารพิษแล้วอนาคตยังจะช่วยประหยัดเงินได้เยอะเพราะไม่ต้องซื้อผักอีกต่อไปกลายเป็นวิถีชีวิตของคุณนายหมื่นล้านที่หลายคนประทับใจ และนอกจากจะชอบคลุกอยู่กับสวนผักแล้วล่าสุดสาวตั๊กยังว้าไปเป็นชาวไร่พร้อมพาไปชมบรรยากาศของไร่เบญจรงคกุลโดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพขณะควงสามีเจ้าสัวบุญชัยและลูกชายไปเที่ยวไร่ลงไอจี โดยสาวตั๊กได้ระบุข้อความว่าวันนี้มาช่วยคุณบุญชัยกับคุณข้าวหอมลงต้นโกโก้ที่ไร่เบญจรงคกุล หนึ่งพัน ต้นบงกชน้ำหนักลงสามโลแฮชแท็กสนุกมากได้ทำสวนแฮชแท็กถามว่าร้อนไหมตอบเลยว่ามากๆแต่ชอบความร้อนค่ะ อย่างไรก็ตามสาวตั๊กได้ออกมาโพสต์ชี้แจงเหตุผลไม่รับงานละครอีกพร้อมระบุว่าปรึกษากับสามีแล้วจึงขอเรียนมาเนื่องด้วยมีละครติดต่อเข้ามา ตั๊กกราบขอบพระคุณที่ให้โอกาสที่ดีให้ตั๊กมากเพราะได้รับบทนางเอกทั้งนั้นเลยจึงเรียนมาเพื่อทราบว่า ตั๊กต้องมาช่วยงานไร่ของสามีกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดต่อเข้ามาค่ะแฮชแท็กที่โพสต์บอกไม่ใช่ต้องการให้เห็นความสำคัญแต่ต้องการส่งความรู้สึกแคร์ไปถึงท่านผู้ใหญ่ทุกท่านที่เห็นความสำคัญของตั๊กค่ะกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ยังคิดถึงตั๊ก บงกชต่อมาล่าสุดทำเอาสาวตั๊กเดือดกลางไอจีหลังจากได้โพสต์ข้อความดังกล่าวไปก็มีผู้ใช้บัญชีรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าผู้จัดได้ยินคำว่าไร่สามีรีบถอนบททันทีก่อนที่สาวตั๊กจะตอบกลับนิ่งๆว่า น้องเป็นอะไรชอบว่าคนอื่นคะอย่าทำเลยค่ะไม่ดีและไม่จริงด้วยเรื่องของเรื่องคือพี่ปฏิเสธเขาหลายเรื่องและเรื่องล่าสุดก็รับปากเขาไว้แล้วจึงต้องออกมาขอโทษหน้าสื่อน้องใช้ ไอ จี ในทางที่ถูกดีกว่าค่ะ เรียกได้ว่าจากข้อความดังกล่าวของสาวตั๊กทำเอาชาวเน็ตแห่กดไลค์เห็นด้วยถล่มทลายเลยทีเดียว